ดึกป่านนี้แล้ว ใครมันโทรมาวะ รับสาย เสียงซ่าซ่าฮัลโหล ฮัลโหล เสียงเหมือนคนแก่ เอ็งเป็นใคร ฉันถาม ข้าคือบ่มี พูดจบก็หัวเราะเสียงแหลม กรี๊ด ฉันวางสายแทบไม่ทัน เมื่อคืนก็ฝันร้ายว่ามีเงาตามในห้อง วันนี้มาเจอเสียงผีหลอกในมือถืออีก ไม่ไหวแล้วนะ เปิด TikTok เจอ AI สร้างผี ลองดูสักหน่อยละกัน พิมพ์ไปว่า ผีสาวชุดแดงตามในห้อง กด generate ภาพผีผู้หญิงหน้าเละโผล่มาในห้องฉัน ขนลุกซู่ อยู่ๆ ไฟก็ดับ แหม ผีอีหลีบ่เนี่ย AI สร้างผีน่ากลัวกว่าผีจริง ก็ตรงที่มันตามมาถึงมือถือเรานี่แหละ